ท่องเที่ยววิถีไทยตามรอยอารยธรรมทวาราวดี ที่บ้านกู่จาน ตำบลกู่จาน อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรค่ะ ร่องรอยอารยธรรมในอดีตยังคงเด่นชัด ความเชื่อความศรัทธาในพระพุทธศาสนายังหยั่งรากลึกในจิตใจของชาวบ้านมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ บ้านกู่จาน ชุมชนเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน มีใบเสมาพันปีที่คาดว่าอยู่ในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ทำให้ประวัติศาสตร์ณที่แห่งนี้มีความชัดเจนว่ามีขึ้นมาในสมัยใดค่ะ พระธาตุกู่จาน สถาปัตยกรรมอีสาน พระธาตุเก่าแก่ที่มีเรื่องเล่ามาอย่างช้านานค่ะ ความงามของแสงที่ทอดผ่านซุ้มประตู เห็นฐานบัวคว่ำบัวหงาย เปรียบเสมือนเอกลักษณ์ของชาวพุทธ มองขึ้นไปเห็นยอดฉัตรขององค์พระธาตุ สะท้อนแสงยามสายๆ สวยงามต้องมาชมค่ะ ที่นี่ทำให้เราพิสูจน์ได้ว่าการหวงแหนรักษาสมบัติอันล้ำค่า นอกจากปูชนียสถาน ปูชนียวัตถุแล้ว มรดกทางวัฒนธรรมที่ชุมชนได้รักษาต่อยอดนั้น เป็นสิ่งที่มีค่าต่อการดำเนินชีวิตมากๆเลยทีเดียวค่ะ
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องนั่งอยู่ก็ได้มาสุขูสุคน มากินข้าวนำกัน มีแต่แนวแซ่บๆอาหารบ้านเฮา เออมาเด้อพี่น้องนั่งอยู่ไสล่ะเขามากินข้าวนำกัน
การท่องเที่ยวชุมชนในวันนี้ทำให้ได้เรียนรู้อัตลักษณ์ของท้องถิ่น สัมผัสอารยธรรมเก่าแก่วิถีชีวิตเรียบง่าย ใครที่มองหาที่เที่ยว แวะมาที่นี่เลยค่ะ บ้านกู่จาน ตำบลกู่จาน อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร บอกได้เลยว่าชาวบ้านที่นี่รอต้อนรับอยู่เด้อ